สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิวในเรื่องของ การก่อไฟในสภาพเปียกชื้นนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับฝนตกเป็นโอกาสอันดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ จะสังเกตว่า ต้นไม้นะครับใบไม้ใบหญ้านะครับก็จะมีแต่ ก็จะมีแต่ ละอองน้ำนะครับ มีแต่น้ำเปียกโชกไปหมดเลยนะครับ แม้แต่กิ่งไผ่เล็กๆนะครับ กิ่งไผ่เล็กๆก็จะมีน้ำนะครับก็จะมีน้ำ ทีนี้ ในกรณีที่เราจะ ก่อไฟในสภาพเปียกชื้นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เราจะมาทำอะไรที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันนะครับ สมมุติว่าผมเข้าไปในป่านะครับ สิ่งที่ผมมี มีมีดเล่มเล็กๆเล่มนี้นะครับกับไฟแช็กนะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรทีนี้ ในเบื้องต้นนะครับการที่จะก่อไฟในเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องหาเชื้อไฟก่อน นะครับ และในสภาพ ของความเปียกชื้นเนี่ยครับ เราลองนึกภาพนะครับเราจะได้เชื้อไฟจากไหนที่มันแห้งๆนะครับซึ่ง ไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับไม่มีความเป็นไปได้เลย ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือ ผมจะต้องหาเชื้อไฟจากไม้สดนะครับ ฟังดูอาจจะทะแม่งทะแม่งนะครับ อาจจะฟังดูทะแม่งทะแม่งแต่ว่า วันนี้เราจะทำให้ดูว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะต้องหาไม้สดมาอันนึงก่อนผมจะไม่เลือกไม้แห้งนะครับ ผมจะเลือกไม้สดก็คือเลือกไม้ดิบเลยนะครับ เมื่อเราเจอ ลำที่ต้องการนะครับที่ตัดง่ายๆแล้วทีนี้ แล้วก็ลงมือตัดเลยนะครับ แล้วก็จะตัดไม้ เล่มนี้ก่อนด้วยมีดเล่มนี้แหละนะครับ มีดเล่มนี้แหละ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วทีนี้เราก็จะมาดึงในส่วนปลายลงนะครับ เราได้มาแล้ว ได้ไม้มาแล้วทีนี้ แล้วก็จะ ทำการ ตัดแล้วก็ทำเชื้อไฟกันนะครับ ในชีวิตจริงในป่านะครับ ในชีวิตจริงในป่าเนี่ย ยุงไม่ได้ใจดีเหมือนในสารคดีเอาตัวรอดนะครับ เพราะฉะนั้น ไฟจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นปัจจัยแรกเลย ถ้าสมมติเราจะอยู่ในป่านะครับ ทีนี้เราจะมา ทำเชื้อไฟกันนะครับ ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ นี่คือเชื้อไฟที่เราได้มานะครับ จากไม้สดเล่มเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะ รวมๆมันนะครับรวบรวมมัดให้มันเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมัดรวมกันไว้นะครับ ทีนี้พอมัดรวมกันเสร็จนะครับ เราก็จะ นำ เชื้อที่จะมาต่อจากตรงนี้นะครับ ก็คือ กิ่งไม้พื้นฐานของผมก็คือนะครับ ผมจะให้ไฟเนี่ยมันติดตรง ด้านล่างนะครับ ให้ไฟติดตรงด้านล่างเสร็จแล้วก็ ให้ความร้อนจากเปลวไฟเนี่ยนะครับ อบอบให้พวกเศษไม้เล็กๆเนี่ยแห้งนะครับ แล้วก็ให้มันติดไฟนะครับ พอไฟเริ่มโหมนะครับ พอไฟเริ่มโหมมันก็จะลุก มันก็จะเผาลนไอ้ตัว กิ่งไผ่ที่อยู่ด้านบนนะครับ กิ่งไผ่ที่อยู่ด้านบนก็จะ เริ่มแห้งแล้วก็เริ่มติดไฟนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือในความคิดของผมนะครับ คือในความคิดของผม แต่ทีนี้ จะสังเกตได้ว่าพอไล่ระดับขึ้นมาปุ๊บกิ่งไม้จะเริ่มโตไปเรื่อยๆนะครับ กิ่งไม้จะเริ่มโตไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสร้าง เพื่อที่จะสร้าง จุดของมวลความร้อนนะครับ เรามาดูกันว่า ไอ้ที่ผมคิดไว้เนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ในสภาพฝนที่กำลังตกนะครับ ในสภาพความเปียกชื้นนะครับ ความเปียกชื้นลักษณะอย่างนี้นะครับ พื้นที่โดยรอบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะติดไม่ติดนะครับ ทีนี้เราก็จะมีทั้ง ในส่วนของ เชื้อปะทุเบื้องต้นนะครับ เชื้อปะทุเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ ส่วนที่จะมาต่อไปจากนี้นะครับ เราก็จะขยำขยำนิดนึงนะครับ ขยำขยำนิดนึงตัวนี้ก็เป็นไผ่สดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไผ่สดเหมือนกัน ทีนี้เรามาลองกันนะครับ เรามาลองกันดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันก็กำลังสร้างพื้นที่ในการเผาไหม้นะครับ นี่คือ ทักษะของการ ก่อไฟนะครับ ในสภาวะที่มีความชื้นสูงนะครับ ในสภาวะที่มีความชื้นสูงๆอย่างนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้ไม้ไผ่สดเนี่ยนะครับ มาทำเป็นเชื้อไฟได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของการก่อไฟนะครับเป็นทักษะเบื้องต้นนะครับ สำหรับกรณีที่เวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ชื้นๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไม้ไผ่สดเนี่ย มาทำเป็นเชื้อไฟได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ